โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกครั้งนะ Before going to bed นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไป หาใบประกาศจับนะฮะ นอกด่านของออที่ราบนะครับผม ป่ะ เป็นน่าจะเป็นของตัว สกาเวนเจอร์ นะครับ อันไหนวะ อันไหนเอ่ย นี่ใช่ไหม อ่ะ นี่ไงครับ ใบล่าค่าหัวของ สกาเวนเจอร์ นะฮะ เขาบอกว่ามีมีโปสเตอร์นะฮะ อยู่ที่ ประกาศจับที่ด่านนอกของตลาดการเกษตรป่ะ ตลาดการเกษตรเลยนะทุกคน ก่อนอื่นนะครับ รบกวนนะฮะ กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะไป ล่าใบประกาศจับกันเนาะ ตลาดฮอกเลยครับทุกคน ตลาดการเกษตรก็คือตลาดฮอกนะ อ่า มาถึงแล้วนะครับ มัน <coughs> ขออภัยนะ ก็เสียงแหบเสียงแห้งอากาศมา มันเป็นแบบนี้นะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่หายดีเลยนะครับ ไปไล่ตามหากันดีกว่านะครับ อยู่ในตลาดนี้แหละ อืม ไอ้นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อืมอืม อยู่ไหนนะ <coughs> นี่ อยู่นี่ครับทุกคน อ่า ตลาดฮอกนะครับผม เข้ามาปุ๊บเนี่ย จากจุดป้ายเนี่ยก็รับได้เลย ไป ว่าแล้วเราก็ไปทำกันนะฮะ แวบได้ละ ไปไหนเนี่ย ที่นี่นะทุกคน จากจุดนี้น่าจะเร็วสุดน่าจะเป็นโรสเดลนะฮะ ไป ว่าไปครับ แว้นมอเตอร์ไซค์กันไปได้เลย ไปทางนี้ได้ปะเว้ย อ้าว ได้ อ่า คุยเลยครับ อ้าว ไอ้หมอนี่เหรอ เสบียงกลับไปด่านนะฮะ มันไม่ได้ยากหรอกครับ quest อะมันยากตรงที่หาไม่เจอนี่แหละ โอเค เมื่อมาถึงด่านแล้วนะฮะ เราก็ เอาไปส่งได้เลยนะครับ เหยียบตัวอะไรเข้าให้ แอด เบรกอย่างสวยงาม ส่ง quest ครับทุกคน อ่า ครบแล้วทั้งเจ็ดใบนะฮะ โอเคครับผม สำหรับใบประกาศจับของ สกาเวนเจอร์ นะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะที่ติดตามนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ว่าจะมีคลิปอะไรมาให้กับทุกคนอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ลาไปก่อนนะครับ ฝันดีทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย